มันต้องวางทอสให้ทั่ว หนึ่งนะ
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราอยู่กับ Minecraft กันอีกรอบเนาะตอนนี้ก็
ทำทอสก่อน เฮ้ยทอสในมือก็มีนี่หว่า
บ้านเราก็มาอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะตอนนี้มิวอยู่นะน้องบอสไม่ได้ยินนะ ก็คิดว่าไม่อยากจะสร้างไปมากกว่านี้แล้วนะครับก็คือเผื่อที่จะย้ายถิ่นย้ายฐานด้วยนะไม่แน่ใจว่า Better Minecraft บวก Ice and Fire อันเนี้ยมันจะมี teleport ให้เราวาวหรือเปล่าแต่คิดว่ามีนะก็ยังไงก็ตามก็อาจจะเพิ่มหลักแหล่งเพิ่มที่อยู่ได้นะที่นี่ก็ความจริงก็ดูไม่แย่เลยนะสถานที่ตรงนี้มีน้ำมีอะไรครบเลย
นี่คือฟาร์มแล้วนะครับ
นะครับโอเคยังไงก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อนะครับผม continue นะครับ
เป็นแบบรวม รวมทุกสปีชีส์ไว้ในฟาร์มเดียวกัน
อืม
ไม่มีแบ่งคอก
Objective ของเราตอนนี้ก็ไม่เพชรก็ล่ามังกรนะหาของลุยกันนะครับโอเคจัดไป อยากบอกให้น้องบอลรู้ว่า อ่า mod เนี้ยน่าจะมีระบบ teleport เนาะระบบ waypoint นะ teleport stone เพราะฉะนั้น
มีใช่ไหมมันมีใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเราคิดว่าใช่คิดว่าการย้ายถิ่นฐานน่าจะไม่ใช่เรื่องยากอะไร เราก็คือเก็บบ้านไว้แล้วก็วาร์ปไปวาร์ปมาระหว่างสองบ้านสองเมืองอะไรก็ได้แล้วแต่เลย
อ๋อโอเค
โอเคทีนี้บอสเข้าไปนอนก่อน ไปนอนก่อนไป Make it morning bro
มา let's go โอเคอันนี้เสร็จละ รู้สึกว่า silver จะใช้ดีกว่า iron ป่ะในความรู้สึก
อืมใช่ใช่ craft silver เพิ่มไปตั้งหน่อยดีกว่าก็ก็พูดเถอะ
ไม่ไม่เอา iron ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา pickaxe iron ไปขุด silver
พี่จะเอา
ดีกว่า
pickaxe iron เป็นคน silver ใช่แต่พี่จะทำดาบ silver ไว้เลยเพราะว่ามันสู้กับ
อ๋อ
ซอมบี้ได้ดีกว่า
อยากเจอไอ้ Limp Bizkit แล้ว
คีปโลลิโลลิ
ยังไม่ได้เจอแล้วครับมอนใต้ดินเมื่อกี้ไม่ได้ลงไปกับพี่จิมตอนคลิปที่ day สอง เรามัวแต่
มัน
ทำฟาร์มทำบ้านสร้างบ้าน
มันจะโลลิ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 โลเลย backpack ต้องใช้เอาไม่ต้องใช้หนังกระต่ายเนี่ยใช้หนังธรรมดา
ใช้ หนังธรรมดาใยแมงมุมสองอันแล้วก็เป็นแร่อะไรบ้างวะ iron
มี ใช้เหล็กก็ได้มั้งอิงกอต
ไทเทเนียม
ใช้เหล็กปกติก็ได้โอเคแปลว่า
อ่า
แปลว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะเริ่มทำกระเป๋าก่อนแต่ว่าหนังยังไม่มีเพราะฉะนั้นต้องพยายามปั๊มวัวเยอะ
นั่นนะได้เวลา
ๆเข้าไปคุยเข้าไปคุยกับวัวหน่อยไป อ่าต้องมีการคุยกันหน่อยต้องมีการสื่อสารกันเกิดขึ้น
อันนี้ยังตัดไม่เสร็จ เฮ้ยอย่าเพิ่งให้กับให้ข้าวมันก่อนเลย
อะไรนะ นี่ไงให้ข้าวแล้ว
ให้ข้าววัวก่อนเอาให้เหรอ
ให้ไปแล้ว
เออเอาเลิฟกันเลย
วัวมันดึบดับแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดู
จัดไว้ฮะน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราพอวัวข้างนอกแล้วเราก็สับวัวข้างนอกทิ้งไปด้วยเลยเฮ้ยแต่แต่ว่าอย่าเพิ่งสับนะพี่มีพี่มีฟอร์จูนนะพี่คิดว่ามันใช้กับวัวได้ จะได้ได้เนื้อเยอะๆเอ้ยเอาไปให้ปลาดุกแดกได้นะครับ
ฟอร์จูน เอ๊ะ ข้าวเรา <laughs> ข้าวเรามีประโยชน์ไหมเก็บไว้ลงไปด้วยดีกว่าเผื่อทำขนมปัง
แค่ โอเคเดี๋ยว
ก็ทำเผื่อไปเลยก็ได้นี่หว่า
เดี๋ยวพี่จะขออนุญาต ลุยทำ กระเป๋าก่อนเลย
อ่ะทีมทำมาก่อน
ใช้หนังหกอันใยสองอันเหล็กหนึ่งอัน
หนังพอแล้วเหรอ
หนังพออยู่
โอเคไป
เหล็กหนึ่งอันปึกพี่ได้แบ็คแพ็คมา กดใส่
ไหนดูดิ
ใส่ไปแล้ว
เย้อย่างเท
จริงเหรอ่เห็นเหรอ
เห็นดินี่ไงสะพายด้านหลังเนี่ย
ว่าแต่เปิดยังไงอะอ๋อตัว B นะกดตัว B เปิด
ตัวบีโอเคกระเป๋าตัวบีโอเค
เฮ้ยบอสดูนี่บอส
อะไรอะ
พี่เปลี่ยนกระเป๋าได้ด้วยเห็นปะ
เออว่ะเฮ้ยทำไงอะ
กดตัว B แล้วมันจะมีให้ custom
อ๋อเหรอเป็นหีบอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหรอ
เออใช่
ในกระเป๋าดูดีว่า
อ๋อมันมี quest ด้วย quest ก็คือ ถ้าอยากได้กระเป๋าแบบอีกแบบหนึ่งก็จะต้องแบบทำ อ๋อน่ารักมากตัดขนแกะสิบครั้งจะได้กระเป๋าขนแกะ อืมอืม
มาครับมาครับ
ช้าช้ามาละ
เอ้ยซิ่งเกิน นั่นคือหีบอะไรอะ อ๋อเอ้ยนี่มงไม้ก็เก็บมาเลย
เออ
ไม้สติ๊กเอาไปด้วยเลย มีอยากได้ของแล้วค่อยมาเอาจากบอร์ดไป โอเคพร้อม ไหนทางลงเราอยู่ไหนอะเอ้ย เป็นไม้
ซ้ายมือ
อ๋อโอเค
อยากให้บอสเจอโรลิโลลิโล
เออ
ล่าสุดที่ไปทางขวามือลงตรงนี้นะไปลองไปทางเดิมก่อนก็ได้ไปแค่ยี่เส้นเดิมก่อน เนี่ยพี่เจอตรงนี้เลยลงมาปุ๊บโลลิโลใส่เลย
<laughs> ตัวใหญ่อะหรือตัวเล็ก
แลมมัดอะ สายแลมมัดอะ
ๆไม่ตันไม่ตันไปได้เลย เนี่ยมันมีมันมีทางไปต่ออยู่เลสโตนเราเอาไหมเอาแหละ
อ่าสโซยมา
เผื่อเผื่อเอาไปทำพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ พวกเทคโนโลยี
ใช่ เทคโนโลยีไหน
เออจะตีกันนะเออนะ มีหลังชาไหมครับ
เฮ้ยได้เอาถังน้ำมาปะ
เอาไม่เป็นทางลงไปไว้ยเอามาเอามาเอาตรงไหนตักมา
เปล่าเปล่า in case เฉยๆยังยังยังไม่ต้องตักลาวาตักลาวาแล้วถังเสียเลยหรือเปล่า
เดี๋ยว ไม่เสียไม่ใช่เหรอ
ไม่เสียนะ ตรงเนี้ย
ไอ้ น้ำผ่านเนี่ยเหรอตรงไหนวะ
เออเนี่ยมันมีเนี่ยมันมีทางแบบทางแอบ
อือฮึไปปะ
ขุดก่อนขุดก่อนขุดเนี่ยแบบทางมันเล็กนิดเดียวนะดูดิเดี๋ยวนี้มัน gen มาเดี๋ยวนี้ Minecraft มัน gen dungeon มาแบบว่า
ทางดูไม่เวอร์เล็ก
โอ้ยเจอกอบลินด้วยกอบลินกับ anvil แล้วก็มี
ๆเออ
chest มีของมีค่าเต็มหรือเปล่า
เอ้ยน้องนึกได้อะไรบ้างโอ้ยแอปเปิลแปดลูกแลก
ฮะ
emerald ได้อ๋ออันนี้ แลก แลกเหล็กได้สองเนื้อซอมบี้แลกถ่าน
trade กับ villager เว้ย
อ้าวแล้วหนังสือนี่พี่ยิมไม่เก็บมา
พี่ยังไม่ได้เก็บเลยของพี่เต็ม
อ่าเออไม่ต่างแอปเปิลทองแล้ว
อืม ของพี่เต็ม ของเต็มจัด
อ่านมา
โอ้ยเฮียกูมี backpack นี่ว่ะ
เออก็ถึงว่าเต็มได้ไงวะ
ลืม
เต็มไวจัด
ใส่ไงวะมันใส่ได้แค่บางชิ้นเหรอ
ไหนน้อง น้องอย่าเพิ่งไปน้อง เอ๋ เออ เจ็บคอจัด อันนี้ seed อะไรอ๋ออันนี้ seed tomato เฮ้ย tomato seed seed ที่ควรเก็บไปปะเอาไปปลูกอ่ะ
เออใช่พี่เก็บเอาหมดเลยเดี๋ยวพี่เก็บให้ทีละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมของในนี้หายไปเลยอะ
พี่เกิดไปแล้วไง
อ๋อรูดทีเดียวเลยเหรอ
เออรู้เทียเลย
นึกว่าไอ้กอบลินมันเอาไป
<laughs> ฆ่าแม่ง
ไม่ใจเย็นน้องเป็นนักขายของ
ฆ่าแม่ง ทำไมกอบบินคราวนี้ไม่มีครบไม่มี copper ให้แลกครับเนี่ยหืม คุณเอาอะไรมาครับแลกครับเนี่ย
หมดละตรงนี้เป็นลาวาไม่มีอะไร
โอเคปะ move มึงมึง
อะ
ได้ปะบอส
อะไร เฮ้ยลองเลย
อุ้ย
เฮ้ย ได้ปะ
ได้
เฮ้ยเจ๋ง ยิกกงจับตัวอะไรเล็กๆได้หมดเลยเดี๋ยวอย่างเงี้ยใช่ปะ
<laughs> มินนี่มันชื่อมินนี่
เฮ้ยเรามี
Welcome Welcome to our club bro
<laughs> เรามีแท็กป้ายชื่อว่าลองแปะแท็กป้ายชื่อ
มีมี มี
เรียบร้อย
เรียบร้อยมินนี่
<laughs>
<laughs> เฮ้ยโอ้โห
กลายเป็น
คิดไม่ผิดเลยที่เอากรงมา
เออ
<laughs> อู้ look at this bro
เฮ้ยเพชรจริงเหรอเนี่ย diamond เนี่ย
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใช้พี่ใช้ pickaxe ทองขุด
โอเคสวย
ได้กี่เม็ด เฮียได้เม็ดเดียวอ่ะ oh no
ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้เพชรแล้วนะฮะ
ได้เพชรแล้วครับทีนี้ <coughs> ทีนี้คืออย่างนี้เว้ย เราต้องเอาลาวาขึ้นไปด้วยล่ะเราต้องเอา obsidian ขึ้นไปด้วยล่ะ
อ่ะมีถังมีถังเลย
มันไปได้อีกรูหนึ่งบอสระวังนะพี่จะขุดลงเนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ บอส come here come here บอส come here
อ่ะอยู่ไหนละแป๊บนึง หลงทาง
นี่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 
อ๋อโอเคโอเค
นี
อุ้ยเจออีกแล้วเย้สามชิ้นแล้วเว้ย
่ สามหรือสี่ดูดิดูดิสามหรือสี่สามหรือสี่
ไปเราไปนะ เรา ได้สามอ่ะ
ได้สามเหรอก็ดีดิแปลว่าได้เบิ้ลมา
คืออะไร
เออเนี่ย
หนึ่ง
อะไรอ
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฉียตกใจ
ได้สามแปลว่าได้เบิ้ลมาหนึ่ง
พี่เป็นอะไรกันลงถ้ำวะ ลงถ้ำ
ใช
ใช่เอ้ยพี่เห็นอะไรเรืองแสงอีกแล้วครับน้อง
่ เจอมังกรแล้วไง จะไปไฟกับมังกรแล้ว ไหนเจออะไรเรื่องแสงเอเมอรัลเหรอ
เต็ม อุ้ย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 
อะไรเจออีกแล้วอุ้ย เจอง่ายเจอได้อะ
อ่าบอกเออเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องขุดหาละมันแบบว่าอย่างนี้เลย
โอเค
ง่ายกว่า
ก็คือหาแค่ถ้ำอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เม็ดเดียวอะ ตอนนี้เรามีเพชรทั้งหมดห้าเม็ดครับ
พี่ เจอไปแล้วแบบ สี่ห้าเม็ดยังไม่เจออะไรเลย
โอ้ย บอสเดินถ้าบอสเดินนำบอสก็เจอเมื่อกี้แค่แบบพี่เดินมาก่อนเฉย
อุ้ยมีทางไปต่ออีกเนี่ย โหสับสนจัดเลยวะ
อยู่ไหนแล้วเนี่ยโอเค
เดินตามพอดมาเลย
จัดไปครับ อื
เนี่ย
ม
มีทางไปต่อ เอ้าอ๋อเป็นเป็นมันเป็นทางลิงก์กันกับอีกฝั่งหนึ่งเว้ย
โอ้ยพี่เกือบมอง Enderman แล้วไอ้เหี้ยเกือบเกือบบรรลัยแล้วเกือบเกม
มันเป็นทางลิงก์กันมันเป็นทางลิงก์กัน
โอ้ยบอสไอ้เหี้ยมันจะลงหัวกูไหมเนี่ย ไม่วะ
ไม่ลงไม่ลง ลงก็แตกแค่นั้น
พี่เห็นเมื่อกี้เหมือนที่พี่เห็นอะไรแร่อะไรอยู่อ๋อ ทองพังละ สรุปก็คือ difficulty เป็น normal อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะ ลุยมังกรได้เลย
เนาะ
ใช้เพชรกี่อันวะ
วางอะไรแบบว่า
ใช้เพชรสองหรือเปล่า ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ปึ๊บ
อยากตีบวกธนูแล้ว
มันไม่น่าวางเท่าไหร่บ้านตอนเนี้ย ไอตัว enhance อะมันไม่มีที่ให้วางอะ
แล้วเราจะไปไหนต่อ
มีอยู่สอง ทาง พี่คิดว่า นรกก็ไปเล่นได้ แต่ว่า น่าจะยังไม่มีอะไรที่เราอยากได้หรือเปล่านรก
ใช่เอาไปไฟมังกรก่อน
อยากไปไฟมังกรก่อนเหมือนกัน ตรงมังกรมันจะมีพวกแร่ด้วยนะ ได้แร่มาเต็มเลยแน่นอน
อ๋อ
อืม แล้วก็
เออว่ะ
มันจะได้เลือดมังกรได้อะไรอ๋อ มันได้ มันมี มันมีของมังกรขั้นแรกนะ
กระดูกมังกรเนี่ย
มังกรมันมี มันมีของสองขั้นนะ
รอมีของสองขั้น
ใช่
ไปบวกเลยไป พร้อมแล้ว ไฟการ์เดียน
เนี่ยมันต้องเอาดาบมังกรมา
เนี่ย
อ๋อ โอเค มันต้องเอาดาบมังกร
เฮ้ยมัน
กระดูกมาเสร็จแล้วก็เอาดาบมังกรกระดูกเนี่ยใส่ ใส่กับเลือดมังกรตามธาตุนั้น
อ๋อโอเคโอเคนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
ๆอันนี้ก็จะเป็นดาบขั้นแรก แล้วก็จะมีดาบมังกรขั้นสองคือดาบมังกรที่หลอมแล้ว
ไฟดราก้อนกระดูกดำใช่ไหม
ดาบมังกรที่หลอมแล้วนี่คือดุจัด
อ้าวอันธรรมดาคือไหนอะ
อันธรรมดาก็คือดาบไฟ ดาบสายฟ้า ดาบ น้ำแข็งอะแต่มันจะมีอันที่เหนือกว่า
แล้วไอ้พวกนี้ล่ะไฟดราก้อนสตีล
อ่านั่นแหละ Dragon Steel อะไอ้ Dragon Steel อะคือมันต้องคือมันจะใช้ไฟธรรมดาหลอมไม่ได้ มันต้องให้มังกรอะพ่นไฟใส่เตาหลอม
ใช่เหรอ
ใช่
อ้าวแล้วเราจะเอามังกรพ่นไฟใส่เตาหลอมเนี่ยวะ
ก็มึงก็ต้องหามังกรที่แบบว่าเป็นแบบรุ่นพ่อรุ่นแม่อะที่มันที่ฆ่ามันแล้วได้ไข่มังกรมา แล้วก็ให้แล้วก็เราก็ฟักไข่มังกรเออแล้วเราก็ให้ลูกมันอะเผาไฟใส่เตาหลอม
เอาเอาลูกฟักลูกมันเหรอ โหเนี่ยมีเกาะขี่ได้ด้วยว่ะ เฮ้
ใช่เรายังอีกไกลเส้นทางเรายังอีกไกลมากเอา มันอยู่ที่ว่าเราจะไปไหน
มังกรเนี่ยไม่สนจะใส่มังกรก่อนอะ
ใส่มังกรก่อนเลยฮะ ซอมบี้
ซันฟลาเวอร์เอ้ยเก็บมาไว้เผื่อต้องใช้
อ่ะเอามาให้ละอ่ะ
ล่อ ไหน
ไหนพี่ขอลองขึ้นดิ พี่หายหมุนยังวะอ่ะบอสบอสลองขี่ดิพี่หายหมุนยังวะ เออหายหมดแล้วเกมบั๊ก โอเคไปเลย ตันในบอสไปไม่ได้เฮียปิดทางแล้ว
ใช่อ่ะ
ใช่วนเลยวนวนกลับวนกลับเนี่ยจอดเลยจอดเลย จอดงั้นแหละ โอเค เนี่ยแหละที่นี่คือเป็นทางน้ำที่ใกล้กับมังกรที่สุดละ
อ๋อโอเค ตรงนี้เรามาเปิดหมดแล้วปะ
ใช่เรามาเปิดแล้ว
เอ้า
ไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่เก็บถ่านไปด้วยเลย
เอาใกล้ๆไง
อืม เมื่อก่อนอะถ้านอนแบบไม่ปิดประตูอะซอมบี้แม่งมากระแทกหน้า จำได้เคยเคยโดนว่าไม่เคยโดนเหรอ
ใช่เหรอ ไม่เคย
<laughs> เมื่อก่อนอะถ้าแบบว่านอนถ้าแบบมีซอมบี้สปอนอยู่ใกล้ๆอะ
เออ
แล้วแบบว่าเราแบบไม่ปิดประตูบ้านอะแล้วนอนอะซอมบี้แม่งแม่งกระแทกหน้าเลยแบบตกใจอะ
โดน เออ อุ้ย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 
อุ้ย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 
เฮ้ย อาชาเอ๋เฮีย
ใช่ตัวเอง
ตาฟ้าให้มังกรมังกรสายฟ้าวะ
ไม่มันมันมันเองตามสี
ไหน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 ลงมาดูด้านล่างนี่ก่อนแล้วกัน ทีมอยู่ไหน
<laughs>
ขอสำรวจก่อนแล้วกันก่อนที่จะไม่ได้สำรวจ
มึงอย่าไปใกล้มากมันบินมาใส่เลยนะ
ไหนไม่ใกล้ เหมือนเจอบ้านเลยสักอย่าง
แบบมันก็โลเคตใกล้ๆเท่านั้นแหละ
อุ้ย พิมพ์พิมพ์มานี่มานี่มานี่เรามีของสู้มังกรแล้ว
ฮะ ใช่เหรอ
ใช่วันได้ แตงโมทองมา
เหี้ยนะไม่ใช่แตงโมทองมัน มันทำยาลิมันเอาไว้ทำยารีเจนปะ
เนี่ย
มันแดกไม่ได้ว่าแตงโมทองแดกได้เหรอ
แตงโม เหรอ
ลองกดลองกดคลิกคลิกขวาดูดิ
เออไม่ได้ว่ะ แม่งเอ้ย
อุ้ย
แครอทดอกไม้
โหนี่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 มานี่นี่ดูมานี่มานี่มานี่มาตรงพี่นี่
อะไร
ดูมันเดินดูมันเดิน
ไหนไหน
เห็นปะ
อุ้ยโอ้ยไปไปดิรอแล้ว
ไปก่อนไปดูก่อน
กูไม่สู้กับตัวเป็นแล้วกูมาเก็บซากตัวตายเนี่ย
แต่ถ้าเก็บสร้างตัวตายมันจะไม่ได้เลือดเว้ยเราก็จะไม่ทำอะไรไม่ค่อยได้แต่ว่าเราอาจ
เอาอย่างน้อยเราก็เราก็ได้กระดูกไง
อ่าใช่เราจะได้กระดูกไปทำดาบมังกรได้
หรือหรือเราควรหาเดินหาเขาแถวนี้เอากระดูกมันไปทำดาบมังกรโง่ๆออกมาก่อนมา
มึงกด มึงกดต่อยไปไหนหรือมันทำอะไรต้องกดต้องมือเปล่าคลิกขวานะเนี่ย
อ๋อเหรออ๋อไม่ใช่กระดูกดำอ่ะนี่กระดูก
กระดูกมังกรกระดูกกระดูกดำคือกระดูกนรก
ก็กระดูกอะ อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อไอ้นั่นมันเป็นแสดงว่าอันนั้นมันเป็นแค่ด้ามดาบมังกร
กระดูกดำมันเป็นด้าม ก็
อ้าวแล้วดาบมังกรคืออันไหนวะหาไม่เจอแล้ว
ปลายดาบปลายดาบเป็นกระดูกมังกรเนี่ยแหละ
ดูกมันใช่ไหมโอเค
ตรงนั้นตรงนั้นมีอะไรก็ไม่รู้ได้ดูดิตอนนั้นก็ดูตอนนั้นก็ดูแปลกๆอ๋ออ๋อ
เริ่มเห็นมังกรแล้วใจฝ่อไอ้
ก็ที่บอสบอกไงว่าอยู่ใต้มังกรอันนั้นแหละ
อ้าวเหรอ
อืม
เออว่ะตรงนั้นฐานมังกรนี่ว่ะเออว่ะใช่ใช่
ไปถือว่าเราถือว่ามันก็คงถึงเวลาแล้วล่ะใช่ปะ
เวลาสมควรแล้ว
บัดนี้
ซิลเวอร์มันทำเกาะได้ปะ
ทำเกาะได้ทำเกาะได้
อ้าวเออทำไมเราไม่ทำเกาะซิลเวอร์มาวะ
แต่แต่เหมือนไม่แข็งเท่าเหล็กเมื่อกี้พี่พี่ดูเทียบมาละ เอ๊ะบรรยากาศเปลี่ยน
หึทำไม
ใช่ปะ
เอ๊ะเอ๋ เฮ้ย
เฮ้ย
What the fuck อะไรวะ
เราไปเข้าป้อมมันเหรอ
โอ้ไอ้มัน เออมันเป็นเผ่านั้นแน่เลยเพราะเห็นมันเป็นเกาะเหมือนการเดียนอะไรสักอย่างใช่แน่เลยว่ะ ไอ้ที่อ่ะ
Yes
<laughs> กูตกใจหมดเลยสัส
ลงหัวลงหัวเลย
แล้วกูตีมังกรไฟไฟอยู่แม่งไม่ไม่ผ่าลงมาใส่กู
เมื่อกี้คือศพมังกรสายฟ้า
เอาเหรอ
อืมมันในหัวมันบอกว่าเป็นมังกรสายฟ้า
ไหนๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นตาฟ้าๆตรงนั้นปะ
แล้วถ้ากูหวดมังกรนี่กูจะโดนสายฟ้าลงหัวกูจะโดนเลเซอร์ลงหัวเลยไหมเนี่ย
เอาดิ น่าจะน่าจะแตกน่าจะสิบวิแตกแล้วอ่ะ
บรรยากาศ บรรยากาศมันเปลี่ยนไปแล้วอะไปบอส
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับเราเริ่มใกล้แล้วนะครับ
เดี๋ยวขอดู damage ก่อนดิอันนี้ damage เจ็ดอันนี้ damage อะ damage หนึ่ง
damage ว่าหนึ่งจุดหกเองอะที่กูตีชาติไหนจะตายนะมังกรเนี่ย
ลบห้าลบเจ็ด
เดี๋ยวแล้วกูประเดิมแล้ว
เดี๋ยวพี่ต้องเอาขวานกระโดด
แปะไหนเรียบร้อยพี่ยิ้มมาแล้วพี่ยิ้ม
ถามถามจริงไอ้เหี้ยสายฟ้าไอ้บอส <coughs> มันก็สายฟ้า
เห็นไหมบอกแล้วมังกรสายฟ้า
เพราะมันตาฟ้าเหรอ
เออมันตาฟ้าไง ไหนสัตว์มังกรเหรอมึงอ่ะ
บอสใส่ดิบอส
หืม
อืมอืม
มังกรเหรอมึงอ่ะหืมโอ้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 แรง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 กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตาย เออพี่ยิ้มมันล่ออยู่พี่ยิ้มมันล่ออยู่พี่ยิ้มติ
โอ้ย บอสบอสบอส เติมไปเติมไปเติมไปด่วน
เราไปเก็บศพยังไงอะเราไปเก็บศพยังไงอะ
ไม่รู้จะต้องใส่แล้วมันตีแรงมากพี่ติดด้วยเมื่อกี้มันพี่เดินไม่ได้อ่ะ
โอ้โหเฮียบอกแล้วมังกรสายฟ้าพี่ไม่เชื่อบอส
เฮีย มันบินกลับรังมันบินกลับรังมันบินกลับรัง
มันบินแล้วอะ ใช่เหรอ
แต่เวลกูหายหมดแล้วไอ้เฮียยี่สิบหกกู
เฮ้ยมันบินกับหลังชัวร์แม่ง โตเกียวดิฟอยู่บนฟ้า
มีดามีนามีนีโน
<laughs>
ศพ ศพ โซบาส มาแล้วไอ้เฮีย
แม่งเอ้ย อัศวินดำกูแตก
โอ๊ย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  โอ๊ย
เอ้า
ทำไมมัน
กระเป๋า กูวิ่งละเอาไปตั้งหลักก่อนตั้งหลัก เจอกันเจอกันไปตั้งหลักละ
ตั้งหลักอะไรบอสถึงเวลาต้องเอาแล้ว
แป๊บนึงใส่ของก็ดิอย่าเพิ่ง
มันใส่ให้แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ใส่โอเค อ่ามึงบินไปไหนน้องเอ้ยหรือเราล่อนไปป้อม guardian ปะ ให้ guardian ช่วยเราฆ่ามัน แล้ว guardian ก็ฆ่าเราอีกทีหนึ่ง
บอสกวนมาแล้วบอส
มันบินมาแล้วไอ้สัตว์หืม อ่ะเดี๋ยวมึงเอียงคอทำไมมานี่มานี่ มึงบักเหรอมึงบัก
เอ้ยมันติดมันติดมันติดเหรอมันติดเหรอ
เออเอออู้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 
โอ้โอ้ตาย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 
ไอ้เหี้ย
กูตายแล้วบอส
โอ้ยโอ้ยมันปล่อยลูกเหี้ยอะไรไม่รู้ ไปละไปละ ไปละไปละ ไปละวิ่งละกูวิ่งละ
กูว่า กูว่าเรากลับบ้านเถอะเลิกไม่ไหววะ
และคุณช่วยพี่ด้วยและคุณ อุ้ย ไอ้เหี้ยมันยิงลูกไฟตามรถเป็น
มันยิง Electro Ball ใส่ว่ะบอส
แม่งเอ้ยมันเป็นปิกาจูไอ้สัส ดูดิมันยังยิงไม่เลิกมันจะยิงถึงบ้านกูเลยปะเนี่ยเจอกันใหม่นะครับ
ไป
ไปมาทักทายเฉย
ฝาก ฝากไว้ก่อนเถอะ
<laughs> อุ้ยเหี้ยตกใจนกสัตว์
พอเลยพอเลยพอเลยมึงพากูกลับบ้านเลย
<laughs>
พากูกลับบ้านเลย
เรือเราอยู่ไหนวะอ๋อเรือเราจอดนู่น
แดกเลยอะแดก เหนื่อย
หรือเราจะไปใส่พวก sea serpent หรืออะไรอย่างงี้ก่อน
อืมมันมีชุดเกราะ sea serpent อยู่นะ
เออเราเราไปเราเราออกทะเลก่อนไหม
แต่ความจริงเราสามารถข้ามขั้นไปได้เลย แต่ก็ ถ้าไปเก็บ รายละเอียดก็ได้อยู่นะ
ได้
แต่มันก็เอาคิดว่ามันก็เอาเราหนักอยู่นะ sea serpent อืมสิ่งที่ต้องฟาร์มคือ อะไร เลเวลหนึ่งละแล้วก็คือแปลว่าเลเวลเนี่ยแปลว่าหมายความว่าเราลงนรกเดือดๆได้เลย เปิด map เหรอ
survey ก่อนปะเออเปิด map ก่อน ไปปะ
เปิด map เนี่ยหมายถึง
test test
map นรก map world
map world map world เตรียมเตียงไปด้วยนะ ว่าว่าว่าเราต้องใช้วะแบบกลางคืนจะได้ไม่ต้องลำบาก เอาไปอันหนึ่ง อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเตรียมอาหารใช่ไหมขนมปัง เผานงเผาเนื้อรอนะพี่เตรียมตัวเลย
เมื่อกี้ได้ฐานมาเยอะอยู่ อึบ
ปลาเอาไปขนมปังเอาไปแตงโมนี่เอาไปครับยาอย่างเดียวใช่ไหม
แต่อืมยา regen คิดว่าใช่
แตงโมทอง โอเค